สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี FC สปป.ลาว สบายดี หวังว่าเพื่อนๆที่รักทุกท่านคงจะสบายดีนะคะ โอเค วันนี้เรานะคะมี Pick a card เหมือนเดิมนะ มาใน topic หัวข้อ สำหรับใครบางคนที่รอนะคะ รอการติดต่อสื่อสารจากคนที่เงียบกันไป เพิ่งเงียบกันไป เงียบไปนานแล้วหายไปนะ ไม่มีการติดต่อสื่อสารกับพวกคุณแล้วนะคะ เอาละค่ะ พวกเขานะคะคิดหรือรู้สึก <laughs> เขาจะเอาอย่างไรนะ เขาจะเอาอย่างไรนะคะ รู้สึกอย่างไรกันแน่นะคะ คนที่เงียบไปที่หายไปหรือขาดการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะ1วัน 2 วัน 3 ปี 5 ปี อะไรก็แล้วแต่ everything always ได้ทั้งสิ้นนะคะ energy จากซ้ายมือเหมือนเดิม D1 D2 D3 นะคะ หรือเลือกจากนะคะ พลังงานที่ดึงดูด พลังงานที่ดึงดูดคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปหัวใจตรงกลางนะคะ เป็นป้ายด้านนอกหรืออะไรก็แล้วแต่ 1 2 3 เหมือนเดิม หรือเลือกจากเวลา timestamp นะคะ อ่านจากไพ่นะคะ อ่านจากไพ่เล่าเรื่องราวจากไพ่นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เราจะเปิดกันทั้งหมด 10 ใบหรือไพ่ที่ตกออกมานะคะ คนที่เงียบไปหายไปนะ เรามาเริ่ม Energy D1 กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือก D ที่1นะคะอ่ะ Energy D ที่1นะคะ คนที่เงียบไปหายไปนะ เขาจะเอาอย่างไร เขาจะเอาอย่างไรกันแน่นะ ขอพลังงานจักรวาลขอพลังงานครูบาอาจารย์นะคะ เอาละนะ เรามาดูกันเลยไพ่ใน Energy ใบแรกที่ตกออกมานะคะ ของพวกคุณนะคะ D ที่1นะ ขอพลังงานที่แรงที่สุด D ที่1เขาบอกว่า6เหรียญนะ เขาบอกว่าใครบางคนนะคะ เขาเรียกว่า พวกคุณก็ได้นะคะ หรือพวกเขาก็ได้นะ เขาจะเอาอย่างไร เขาบอกว่าการให้และได้รับนะคะ เขาบอกว่ามีการให้อภัย อยากให้อภัยนะคะ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขายังโฟกัสอยู่นะ นะคะ อาจจะนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาก็ทำอยู่ เขาจะเอาอย่างไร เขาบอกว่า มีการโกรธกันหรือเปล่านะคะ มีการงอนกันไหม ให้อภัยได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะ นะคะ มีคำพูดที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน คุณยังโกรธอยู่ไหม คุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่า เขาจะเอาอย่างไรนะ ขอดูไพ่นะคะ เขาจะเอาอย่างไร รู้สึกอย่างไรกันแน่นะ ขอพลังงานที่แรงที่สุดนะ คนที่เงียบไปที่หายไป ว้าว คิดวนเวียนแต่เรื่องของคุณในความรู้สึกนะคะ มีพลังงานชาวราศีกุมนะ เขาบอกว่าเขาจะเอาอย่างไรนะ เขาคิดวนเวียนเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลานะ คิดว่าคุณหายงอนหายโกรธหรือยัง ให้อภัยเขาหรือยังนะคะ รู้สึกอย่างไรนะคะ ก็รู้สึกว่าคุณให้อภัยไหม ยังคิดถึงอยู่ มีพลังงานชาวราศีกุมนะคะ วนเวียนคิดแต่เรื่องของคุณ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย ยังตรองไม่ตกนะ ยังตรองไม่ตกเรื่องของคุณอยู่นะ โอเค ตอนนี้ Knight of Pentacles นะคะ เขาอาจจะแอบมองแอบดูอยู่นะ ความสัมพันธ์หยุดชะงักหรือหยุดนิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เขากำลังคิดพินิจพิเคราะห์นะคะ หาทางนะ อ่ะ <coughs> ขออภัย เดี๋ยวเรามาดูใน 6 เหรียญนะคะ 6 เหรียญนี้มีพลังงาน energy อย่างไรนะ เขาบอกว่านะคะ มันเหมือนว่า เขาเรียกว่ารู้สึกอย่างไรกันแน่ เขาบอกว่าเขาอยากจริงจัง อยากจริงใจ อยากชัดเจนเหมือนกันนะ แต่เขาเป็นคนมีอีโก้สูง รู้สึกอย่างไรนะ พวกเขามีอีโก้ <coughs> มีอีโก้สูงนะ มีอีโก้สำหรับความรักความสัมพันธ์นะ คนที่เงียบไปนะคะ บางคนก็เพิ่งเริ่มพูดคุยกันนะคะ เริ่มพูดคุยกันไม่นาน มันอยู่ในช่องทางระหว่างตัวเลือกทางเลือกความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้ไหม เขาบอกว่าเขายัง มีความรู้สึกหรืออาจจะฝันถึงคุณก็ได้ แต่ก็ยังมีอีโก้อยู่ บางทีพลังงานอาจจะสลับมา ดีที่หนึ่งอาจจะฝันถึงเขาก็ได้นะ ฝันเมื่อคืนนี้ก็ได้ 2-3 วันนี้ผ่านมาก็ได้ ในส่วนของ8ดาบนะ เขาบอกว่า8ดาบเนี่ยคิดวนเวียนว่าความรู้สึกนี้ หรือว่าตัวเลือกทางเลือกระหว่างเลือกระหว่างทางหรืออะไรก็แล้วแต่การมีอีโก้เนี้ยนะคะ มีคนเข้ามาหาคุณไหม มีคนเข้ามาหาคุณเยอะไหม ในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเกิดเคลียร์ปัญหาแล้วมันจะสามารถไปต่อข้างหน้าได้ไหม มันจะสามารถพัฒนาได้ไหม หรือมันจะเป็นแบบนี้อีก มันยังจะมีปัญหาอีกหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ที่คุณสองคนเจอกันนะ พลังงานไพ่ The Star ว้าว มีพลังงานไพ่ The Sun ออกมาว้าว พลังงานไพ่ เดี๋ยวมาขอขยับกล้องหน่อยนะ พลังงานไพ่ The Star หรือพลังงานไพ่ The Sun นะคะ มาด้วยกันนะ เขาเรียกว่า ตัวคุณเขายังรู้สึกว่าคุณก็ยังเป็นคนที่เขาคิดถึงหวังนะ ให้คุณให้อภัยนะ รู้สึกดีต่อกัน มีความรัก มีความรู้สึก มีความอบอุ่น อยากพัฒนาไปมากกว่านี้ คือเขายังอยากมีคุณนั่นแหละในความรู้สึกของเขานะ แต่เขายังมีอีโก้อยู่ช่วงนี้ตอนนี้นะอะ มาดูในสิ่งต่างๆที่เขาแอบดูแอบมองหรือจะวางอะไรไว้ในอนาคตอะไรแผนอะไรก็แล้วแต่นะ เขาจะเอาอย่างไรนะอะมาดู หนึ่งถ้วยอ่ะเขาบอกว่ามันยังเป็นความรักอยู่อ่ะมันยังเป็นความรักในความรู้สึกดูอยู่นะ มันยังเป็นความรักเป็นความรู้สึกนะคะ ดีที่หนึ่งนะคะ มีพลังงานไพ่ของใต้สำรับนะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็น energy ของ10เหรียญนะคะความมั่นคงนะความมั่นคงกันอยู่เป็นครอบครัว เขากำลังคิดพินิจพิเคราะห์พิจารณาว่าถ้าจะติดต่อสื่อสารมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็คือจะคุยกันเรื่องความชัดเจนเลย เรื่องตัวเลือกทางเลือกนะ เขาจะเลือกคุณ คุณจะเลือกเขาไหม การให้และได้รับต้องเท่าเทียมกันนะคะ ความรักความหวังไปข้างหน้าในอนาคตมันจะไปได้ไหม มันยังมีความรักอยู่ตรงนี้ คิดเหมือนกันกับเขาหรือเปล่านะคะ เขาขอใช้เวลาใคร่ครวญตัดสินใจนะ พลัง energy ดีที่ 1 ก็จะประมาณนี้นะคะ การอ่านพลังงานนะคะ หมอบอกทุกคลิปนะว่าเป็นการอ่านเป็นแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ ถ้าท่านใดที่มีการที่เงียบกันไปหายไปรอคนรักเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถจัดเลขมงคลได้นะ ให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาช่วงนี้จะขายดีมาก แล้วก็เสริมการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะ ราคา 599 บาทนะ มีคนกลับมาดูดวงกับหมอนะคะ ที่จัดเลขมงคลไปแล้วนะคะ เขามีรายได้เข้ามาเยอะมากๆอ่ะ รวยส่วนกระแสโควิดถึง 10 ล้านเลยนะคะ หมอบอกเลยนะ 599 บาทสามารถพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลย ถ้าท่านใดสนใจนะ อ่านรายละเอียดคอมเมนต์หรือใต้ description ให้ครบถ้วนชัดเจนก่อน คนที่แอดไลน์มาขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า D1 นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือก D ที่2นะคะเอาละเรามาดูกันนะ D ที่2นะ คนที่เงียบไป คนที่หายไป ขอพลังงานที่แรงที่สุดนะคะ เขาจะเอาอย่างไร เขารู้สึกอย่างไรนะคะนะคะ ขอพลังงาน energy นะมีพลังงานของชาวราศีกรกฎนะคะ ทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัดจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ พวกเขาหรือพวกคุณอาจจะรู้สึกอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันตอนนี้ มีการอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลนะ ถ้าถามว่าในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหรือเขาจะเอาอย่างไร มันเป็นความรักเป็นความรู้สึกดีนะ เขารักคุณและคุณก็รักเขา เขารู้สึกแบบนี้นะ ตอนนี้นะคะอาจจะ ติดปฏิบัติภารกิจหน้าที่อาจจะอดทนอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารมาอาจจะอยู่ไกลมีภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ บางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะกระทำกับคุณแน่นอนนั่นเองนะคะเอาล่ะเป็นพลังงานที่ดีๆนะ เป็นพลังงานที่ดีๆว่าเขาจะ action หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะติดต่อสื่อสารมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นะคะ พลังงานไพ่ The Tower นะนะคะ เขานะคะกำลังคิดว่าอยากจะติดต่อสื่อสารมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่ามันจะเป็นแบบนี้อีกหรือเปล่า มีการทะเลาะ มีการเลิก มีการ อะไรสักสิ่งสักอย่างนะ ที่มันเป็นพังทลายความสัมพันธ์ลงไป เขากลัวนะเขากลัว ในความสัมพันธ์ของคุณก็คือห่างกันไปแล้วบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเขา ทำไมเฉยชาเย็นชานิ่งเงียบไป แล้วเราก็อาจจะไปรู้ไปสืบไปส่องอะไรทางโซเชียลทาง Facebook ทางออนไลน์ มันเหมือนมีการจับได้ว่าใครบางคนแอบไปคุยกับคนอื่น อาจจะเป็นพลังงานของคุณ หรืออาจจะเป็นพลังงานของพวกเขาก็ได้นะคะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า เขารู้สึกอย่างไรจะเอาอย่างไร ในพลังงานของนะคะThe Chariot นะเอาละเขาบอกว่าเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้นนะคะ จะไม่เงียบจะไม่อะไรบางสิ่งบางอย่าง จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ บางสิ่งบางอย่างจะได้รับรู้นะ เขาบอกว่า มันเหมือนว่าตัวเขาเองนะคะ ตัวเขาเองหรือตัวคุณก็ได้นะ อาจจะมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายแล้วกันนะคะ มีการเขาเรียกว่ามีคนเข้าหาเยอะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทรงเสน่ห์คุยในโซเชียลใน Facebook ในออนไลน์ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนั่นแหละ เพราะว่าสาวๆกรี๊ดกราดคนในเครื่องแบบอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้ อาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าเจอคน เจอคนที่มีเสน่ห์ทรงเสน่ห์จะดูเหมือนเจ้าชู้อะไรแบบนี้นะเขาบอกว่าในการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์หรืออะไรเนี่ยนะคะไม่นานหรอกนะเขาก็นะคะจะติดต่อสื่อสารมาจนคุณแปลกใจจนคุณเซอร์ไพรส์นะคะ เขาบอกว่าในคนที่มาชอบมาพูดมาคุยอะไรกับเขาเนี่ยเขาไม่สนใจอยากจะคุยอะไรกับใครหรอกนะ เขาก็อยากจะติดต่อมาหาคุณแบบเร็วๆถ้าเขาทำได้บางคนไม่สามารถทำได้เพราะอะไรภารกิจหน้าที่ของเขาเขายังต้องทำอยู่เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นอะทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบบุรุษพยาบาลหรือหมออะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ energy นี้นะ บางคนเป็นสถานการณ์ของคนที่เคยทำงาน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเหมือนทำงานเหมือนร้านอาหารเปิดร้านอาหารหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง everything away อะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งหมดนะคะ เขาบอกว่าอย่างน้อยๆจะต้องมีการติดต่อสื่อสารมานะคะว่า จะเอาอย่างไรมีการติดต่อสื่อสารมาแน่นอนนะคะอย่างรวดเร็วเลยบางที บางท่านอาจจะคาดไม่ถึงคนที่เงียบหายไปหรืออะไรประมาณนี้แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะการอ่านพลังงานนี้เป็นแบบภาพรวมทั่วๆไปนะไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะ ใครอยากจัดเลขมงคลเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องให้คนรักเก่าติดต่อกลับมา599 บาทอันนี้คือได้ผลดีนะ ไปดูช่องนะรีวิวในช่องชุมชนอันนี้ได้ผลดีหมอบอกเลยแล้วดีมากๆเสริมดวงความรักการงานการเงินก็ดีค่ะ599 บาทบางคนจัดเลขมงคลไปไม่ถึง3เดือนกลับมาดูดวงเพิ่มบอกว่า มีรายได้เพิ่มเข้ามาถึง10ล้านอันนี้รวยเรารวยสวนกระแสโควิดได้นะ มันจะมีความคิดปิ๊งแวบขึ้นมามันจะมีช่องทางหาเงินมันจะมีช่องทางหารายได้มันจะได้อะไรมาแบบว่าคุณต้องจัดนะว้าวอ่ะมันว้าวอ่ะ คือบางทีมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเชื่อมั่นและศรัทธาเมื่อถึงเวลาที่เขาเรียกว่าจักรวาลนำสิ่งดีๆผ่านทางหมอแจนมาให้คุณแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรับพิจารณาหรือเปล่านะเขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะจะได้รับการเคลียร์การปลดปล่อยนะพลังงานไพ่เดอะเดสออกมาราศีพิจิกแล้วก็ราศีกรกฎที่มีอิทธิพลนะ หมอตำรวจพยาบาลคนในเครื่องแบบหรือช่วงนี้ถ้าเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะทหาร คนในเครื่องแบบนะที่เป็นทหารนะอาจจะมีภารกิจ ที่อะไรที่มันมีภารกิจอะไรเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่นอะไรแบบนี้ด้วยในสถานการณ์ประมาณนี้นะคะส่วนในส่วนของคนที่จบกันไปแล้วนะคะมันมีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้ข่าวสารจากเขาได้รับการติดต่อสื่อสารหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะกลับมาโดยที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้หมอบอกแล้วนะคะว่ามันเป็นการอ่านเป็นแบบภาพรวมทั่วๆไปไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โอเคดีที่2ก็จะไว้คร่าวๆประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าดีที่2ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่3นะคะนะ วันนี้นะ topic เรานะคะ คนที่เงียบไปนะ เพิ่งเงียบไปก็ได้เงียบนานก็ได้ คนที่เงียบไปแล้วหายไปนะ ขอพลังงานที่แรงที่สุดสำหรับดีที่3นะ เขารู้สึกอย่างไร เขาจะเอายังไงนะมีการติดต่อสื่อสารไหมมีการวางแผนอะไร มีการรู้สึกอะไร ขอดูพลังงานของพวกเขานะ โอเคมาไพ่ใบแรกที่ตกออกมานะ Queen of Pentacles นะ นะ แสดงว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกถึงคุณอยู่นะคะ มีความคิดถึงโหยหาเสน่หา มีพลังงานชาวราศีมังกรนะ ไม่สามารถเอาความคิดของ ไม่สามารถลืมคุณออกจากใจได้ คิดถึงโหยหาเสน่หานะคะ วนเวียนคิดถึงนะ ตอนนี้เขาอาจจะโฟกัสเรื่องเงินของเขาเป็นหลักใหญ่ก็ได้นะคะ อาจจะทำงานหาเงินสร้างความมั่นคง มีความรู้สึกถึงคุณ ในความรู้สึกถึงนะคะ มันอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณสองคนนี่อาจจะมีแบบมีอะไรที่แบบว่าอะไรเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไรอะความสัมพันธ์ที่เป็นความรักตัวเลือก ความรักทางเลือก มีพลังงานชาวราศีมิถุน มีอารมณ์เซนซิทีฟในความรักความสัมพันธ์พวกเขาหรือพวกคุณบางคนนะคะ อาจจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีการแทงข้างหลัง มีการหักหลังในความรักในความสัมพันธ์ เขารู้สึกยังเจ็บปวดในความรักความสัมพันธ์ ถ้าถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมล่ะ ยังรักอยู่ ตอนที่เขานิ่งเงียบไปเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาไม่เจ็บแต่เขาจริงๆเขาเจ็บปวดในความเงียบในความห่างเขายังรักคุณอยู่ เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย ตอนนั้นเขาบอกเขาเจ็บปวด ไม่ว่าคุณจะทำเขาหรือเขาทำคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้มีอารมณ์ความรักหรือความรู้สึกที่เขากำลังเซนซิทีฟในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในหัวใจของเขาที่มีต่อคุณ มันไม่สามารถลืมอะ มาดูต่อนะ พลังงานของQueen of Pentacles อะ Queen of Pentacles การนิ่งเงียบของเขานะคะ ตอนนี้มันมีเป็น energy พลังงานของเขาจะคิดอย่างไรจะเอายังไงนะอะรู้สึกอย่างไรกันแน่ อยากขอโอกาสอยากกลับมา ในความเงียบของเขาในการที่เขาคิดวนเวียนไปหาทางออกไม่เจอในความรักในความสัมพันธ์ ถามว่าอยากติดต่อสื่อสารมาไหมล่ะอยากติดต่อสื่อสารมาอะใน10ดาบที่รู้สึกเสียใจเศร้าใจหรือทำให้คุณเสียใจ แทงข้างหลังหักหลังทรยศอะไรก็แล้วแต่ everything always อะ10ดาบอะไรคะมาดูกันอะใน10ดาบเขาบอกว่าเขาทำอะไรไม่ดี คุณต้องอดทนมากมายในความรักในความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอดทนเข้มแข็งเนาะ หรือว่าคุณให้อภัยหรือยังในความเจ็บปวดที่ผ่านมาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง มันมีไพ่ตกซ้อนมาเขาบอกว่า มีการบล็อก energy กันไปว้าวตอนก่อนที่ฉันจะเปิดพลังงานดีที่3นะแอบดูใต้สำรับมันเป็นไพ่ใบนี้แหละ7ไม้เท้า ฉันก็เลยรู้สึกว่าดูซิไพ่ใบนี้จะตกออกมาไหมเวลาที่ฉันสับไพ่ก็ตกออกมาจริงๆ แสดงว่าคุณบล็อกกันนะ ตอนนี้แสดงว่าเขาอยากติดต่อสื่อสารมีการบล็อกกัน คุณใจแข็งคุณใจแข็ง คุณใจเด็ดเดี่ยวเลย บล็อกกันไป หรือพยายามไม่รู้สึก พยายามไม่เจ็บปวด พยายามนิ่งนะหรือพวกเขาก็ได้คิดว่า คุณคงไม่ต้องการเขาแล้วที่เขาทำเจ็บปวดหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ตอนนี้มันเป็นการตัดสินใจมีพลังงานของคนในเครื่องแบบอะชาวราศีตุลการให้และได้รับหรือ ความเจ็บปวดนั้นพวกเขานะคะ คิดว่านะคะมันจะถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิบากกรรมที่เขากำลังได้รับก็ได้นะคะมันเป็นอะไรที่เขาเจ็บปวดนะ บางทีเขาก็ยังคิดว่าตัวคุณนะคะรอคอยเขาไหมตัวคุณรอคอยเขาไหมนะคะ ตัวคุณยังรอคอยเขาไหมยังมีความรักให้เขาไหมหรือให้อภัยเขาหรือยังนะคะลืมเรื่องความเจ็บปวดหรืออะไรเขานึกถึงคุณอยู่นะอ่ะพลังงาน The Lover จะให้คำตอบอะไรนะอ่ะ พลังงาน The Lover นะเขาบอกว่าพวกเขาเสียใจนะที่มันเหมือนว่าตอนนั้นเขาอาจจะ มีอะไรมีแบบเจ้าชู้กินเหล้าเมายาอะไรก็ได้ตบตีอะไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นเหมือนความรักตัวเลือกทางเลือกทำอะไรไม่ดีทำให้คุณเสียใจเขารู้สึกเสียใจนะ <coughs> มีสถานการณ์ปัญหารักสามเศร้าเนาะอันเนี้ย <coughs> สามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าอะไรก็แล้วแต่นะ <coughs> เอาล่ะทีนี้เรามาดูต่อ <coughs> ในสถานการณ์ของ Queen of Cup นะ Queen of Cup ความรักความรู้สึกที่เขากำลังนะเป็นไพ่สองเหรียญแสดงว่าเขาคิดวนเวียนเรื่องนี้อยู่อะเรื่องความรักที่มีต่อคุณเรื่องความทุกข์ใจเรื่องความไม่ดีของตัวเขาเองหรือบางสิ่งบางอย่างนะ มันมีไพ่ energy ที่ตกออกมานะคะThe Fool นะบางครั้งเขาบอกเขาก็พยายาม move on แต่เขาไปไม่ได้นะมันเป็น Queen of Pentacle แล้วก็ King of Pentacle นะคะที่อยู่ข้างหน้าใบแรกนะที่พวกคุณได้ดีที่3มันเป็นพลังงานเหมือน มันโยงความรู้สึกกันอะ Queen และ King of Pentacle เป็นเหมือนว่าเป็นคู่กันในสำรับนะพยายาม move on แล้วแต่มันไปไม่ได้เขาบอกคุณแบบนี้แหละมีความรู้สึกถึงมีความรู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่อยากก็เหมือนว่าทำผิดทำไม่ดีต่อคุณมากๆเลยนะดีที่3ก็บอกว่าอยากไปข้างหน้าต่ออยากไปข้างหน้าเรื่อยๆแต่ก็ยังอยู่ตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้คิดแต่วนเวียนนะแต่เรื่องของคุณไม่สามารถไปไหนได้เลยนะปล่อยความรู้สึก move on ไปข้างหน้านะแต่ก็ยังคิดวนเวียนแต่เรื่องของคุณอยู่นั่นเองนะเอาล่ะเรามาดูไพ่ใต้ <laughs> ขออภัยเรามาดูไพ่ใต้สำรับกันนะ <coughs> มันเหมือนคุณสองคนเนี่ยนะคะต่างโฟกัสงานโฟกัสความสำเร็จโฟกัสความร่ำรวยกำลังต่างคนต่างรอของกันและกันนะเหมือนพลังงานของ energy ของคนที่เป็นธาตุดินน่ะเขาธาตุดินสูงหรือคุณก็เป็นธาตุดินแล้วก็อาจจะมีธาตุไฟที่เป็นราศีสิงห์เขาอาจจะเป็นมังกรกับมิถุนในพลังงานดาวศุกร์ดาวจันทร์อะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นคนมีเสน่ห์ทรงเสน่ห์ดวงดูดตัวเพศตรงข้ามตัวคุณอาจจะมีพลังงานของราศีสิงห์ราศีพฤษภกันมังกรก็ได้หรือราศีตุลในเนี้ยนะคะคือแบบว่าการให้และได้รับต้องยุติธรรมหรือพลังงานชาวธาตุดินเยอะคือฉันลงทุนในความสัมพันธ์ฉันรักเขาเขาทำอะไรให้ฉันบ้าง1 2 3 4 5มันมีการคิดวิเคราะห์ในความรู้สึกของพวกคุณด้วยและพวกเขาด้วยก็เหมือนกันนะคะมันเป็น energy ของการรอคอยที่นานแล้วของคุณทั้งคู่แต่ไม่สามารถเอากันและกันออกจากความคิดความรู้สึกไปได้นะ อันนี้มันเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะเนาะ ถ้าท่านใดที่คิดว่าตัวเองนะ เจอปัญหาความรักความรู้สึกหรือเอาความรู้สึกออกจากความคิดไม่ได้ในหัวหรืออะไรก็แล้วแต่อยากปลดล็อกความรักทางชีวิตจิตวิญญาณก็แอดไลน์ ID มาคุยกับหมอแจนได้นะคะ การดูดวงแบบ 4 ครั้งปลดล็อกชีวิตจิตวิญญาณทุกอาทิตย์จะแค่ 2,000 เองเหมือนครั้งละ 499 แต่ถ้าคุณดูครั้งเดียวพูดคุยกับหมอแจนก็ 599 บาทนะคะนะจัดเลขมงคลเสริมดวงความรักการงานการเงินเนี่ย 599 บาท อันนี้ดีนะนะคะมีคนได้เงินหาเงินได้ไปแล้วประมาณถึง 10 ล้านนะหมอบอกเลยอันนี้คือจริงแล้วดีมากๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า ให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาได้ไหมหมอแจนไม่ใช่เบอร์โทรมือถือไม่ใช่ซิมโทรศัพท์กลับมาได้ติดต่อกลับมาได้นะคะไม่ว่าจะหายไปนานแค่ไหนรีวิวในช่องชุมชนนะคะรบกวนไปดูก่อนนะการจัดเลขมงคลนะคะก็คือเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวหมอแจนนะแอดไลน์เข้ามาโอนเงินพร้อมโอนเงินเลยรายละเอียดเราจะให้ตามลำดับขั้นตอนแล้วก็ขอสงวนสิทธิ์จะไม่บอกวิธีการใช้งานได้เฉพาะคนที่ได้ตัวเลขไปแล้วเท่านั้นนะคะโอเคนะคะอย่างไรขอให้มีความสุขนะคะพลังงานดีที่3นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณและสวัสดีค่ะ